มาอ้อมเด็ก มาอ้อมเด็กไปโรงเรียน มาอ้อมเด็กไปโรงเรียน อ้อมเด็กไปโรงเรียน อ้อมเด็กไปโรงเรียน <laughs> เด็กไม่อยากไปโรงเรียน ไปแล้ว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  ร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้ว ห้ามกิน ไม่ให้กิน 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 แซ่บแซ่บปะ ไม่ให้กินค่ะ ดมได้ห้ามกิน เกินแล้วเกินสองนาทีแล้ว เกินสองนาทีแล้ว พอยัง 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 เอาเอาคักคักมูนเมด มูนเมด แซ่บหลาย แซ่บบ่ แซ่บบ่ โอ้ โอ้แซ่บหลาย สมุนไพรสมุนไพร ไปพอแล้วหมดเวลา